ผมก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว
พี่เนี่ยน่ารักจังเลยนะคะ หนูอ่ะรักพี่ที่สุดเลย
ผมก็หลงไหลคุณ มอบความรัก ที่บริสุทธิ์ให้กับผมด้วยนะครับ
ได้สิคะ เอ้ย อย่าทำอย่างนี้ค่ะจักรจี
หอมมากเลย ปากหวานแบบนี้ ผมถึงได้หลงคุณไง อยู่กับผมนะ อย่าไปไหนเลยนะ
ได้สิคะ
เหี้ยบ้านช่องก็ มึงทำเหี้ยอะไร
ใจเย็นๆเย็นๆนะที่รักผมแค่มากินหอยเองอะ